เอาบ่ได้ถ่าเด้ <laughs> เวลาอันเทศน์นั่น ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้เด้อ แล้วก็อย่าเว้ากันซุบซิบซุบซิบ <laughs> เฮามาตั้งใจฟังมันสิเข้าใจกว่า ถ้าเว้ากันแล้วมันก็คาแต่เว้ากัน มันจิตใจมันบ่ได้จดจ่อใส่ว่าสิเอาเนื้อหาธรรมนะ คือมาซื่อๆ อันนั้น คือเก่าที่พวกเฮาเคยเห็น ไปจังหันยามมื้อเช้าแหละ ไปตั้งปิ่นโตไว้ ไปตั้งกับข้าวไว้ แล้วก็ไปหาเว้าพื้นกันนั่นแหละ แบบนั้นแหละ <laughs> เพิ่นก็เว้าเรื่องเลี้ยงหมู เลี้ยงหมา <laughs> เลี้ยงงัว เลี้ยงควาย เว้าเรื่องเฮ็ดสวน อันนั้นอันนี้ มันม่วนๆ เด้ ถ้ามาอันฟังธรรมไปพร้อมแล้วก็เว้าแนวจั่งซี้ อุ้ย มันอยากมันคือหยังนี่ เนาะ ว่าถ้าเข้าวัดมันจะเป็นโลด <coughs> เวลาเฮาฟัง ตั้งใจฟัง ฟังแล้วมันก็สิได้ประโยชน์กับเจ้าของเด้ เอาไปฝึกหัดดัดแปลงตัวเองนั่นแหละ ธรรมะ ธรรมะคือการหาความจริงของเจ้าของ หาความจริงที่เฮาบ่รู้ในตัวเจ้าของเอง ธรรมะแปลว่าธรรมชาติที่มันเป็นของมันอยู่จั่งซั้น แต่ว่าเฮาบ่รู้ความจริงของมัน นี่ แปลเอาง่ายๆ นี่เลย ที่จริงก็แปลว่าจั่งซี้อีหลีนี่แหละ <coughs> ความเป็นธรรมดาของชีวิตคนนั่นเอง มันก็เป็นของมันจั่งซั้นแหละ แต่ว่าเฮาเข้าไปยึด เฮาก็เลยทุกข์ นะ ธรรมะ <coughs> ให้เรามี เห็นเนาะ ยายนั่นเลยบ่ได้มาอีกเลยเนาะ ยายบ้านนั่นปลาขาวสองคน พวกอัน พวกลูกลาวเอามรรคผลนิพพานให้ได้อยู่บ่เนาะ แต่ก็บาปขนาดเด้ พวกห้ามพ่อห้ามแม่เข้าวัดนี่ โอ้ย กูเงิดหลาย <laughs> ไปเป็นไส้เดือนซะ ลูกพวกนั้นเนาะ บ่เว้าเล่นเด้ ข้อยเว้าอีหลีเด้นี่ <laughs> ข้อยบ่เว้าหยังเล่นเด้ เว้าหัวอยู่ ตลกฆ่าคน รู้จักบ่ <laughs> เว้าคือตลกอยู่เด้ แต่ว่าอีหลีเว้าจริงเด้ มันมืดตื้อขนาดนั้น ก็ยังว่าการแทนคุณพ่อแม่นั่นน่ะ คือการเฮ็ดให้พ่อแม่เข้าสู่พระรัตนตรัยได้ บ่แม่นว่าการแต่งงานแล้วเอาเงินค่าดองค่าขายของเจ้าของนั่นไปให้แล้วว่าแทนคุณเด้ บ่ได้แทนเด้นี่ มีแต่เพิ่มทุกข์ <laughs> เป็นจั่งซั้น ผู้ใหม่ๆก็มีเด้เนาะ มีเก่าเบิดแล้วบ่ <laughs> ถ้าเก่า <laughs> ไทบ้านจอกมีมาหลายบ่ เลี้ยวบ่เห็นเลี้ยวบ่นี่มันหลายมันยาวไปเรื่อยๆแล้ว เนาะ มีปากอยู่บ่เดี๋ยวนี้
มีมาหลายคนอยู่
<laughs> เว้าจังซี่นะเว้ยมีปากได้จักหน่อยนะเว้ย หรือว่ามีปากสิโอ้ย ติเมื่อใดก็สิได้ตีปากเอาผู้ใดก็เลย พวกน้อยๆก็ ให้เข้ามาโลด ให้เขามาโลดเขามาอยู่นี่นั่นเขาสิบ่สนใจก็สร้าง มันหังสิมีบุญกุศลเกิดขึ้นกับตัวเขาเองดอกเล็กน้อยก็เลย พุ่นละเปิดไปจังซั่นก็ได้ หรือทางหลังเหลี่ยมตาทางหน้าบ่ เหลี่ยมตาตาหัวล้านก่อนนี่แหละเนาะ <laughs> ทั้งว่าคำว่าบุญทั้งหลายนี่ ทั้งผู้ใหม่ผู้เก่าพยายามทำความเข้าใจคำว่าบุญให้เป็นเด้อให้ดีแล้วก็ให้มันเข้าถึงพร้อม ถึงในความรู้สึกนึกคิดของเฮาเองคำว่าบุญ บุญแปลว่าความสงบเย็นเด้ สงบเย็นจากไสสงบเย็น สงบจากการคิด แล้วก็เย็นเข้าในสู่ความรู้สึกของกับของเองคือกายของเฮาเองก็รับได้ ใจก็บ่คิดมาก บ่ได้ปรุงแต่งอิหยังในความกังวลวุ่นวาย ใจเป็นแบบนี้กายนี่ก็สิมีความรู้สึกปลื้มๆมีอาการปิติเกิดขึ้นด้วยซ้ำไป บุญอันเกิดจากทานจังซี่คือเฮาทานน้ำ คือตัดใจไปแล้วว่านี่กูดีใจแล้วว่ากูได้ให้กูได้ทานแล้ว กับสงฆ์ก็ตามกับไผก็ตามจังซี่ความสงบให้มันเกิดขึ้นในเจ้าของเองสงบจากความกังวลเร่าร้อน แล้วก็มันสิแสดงออกทางกายพร้อม กายเฮานี่สิรู้สึกว่ามีอาการปิติ ถ้าคนน้อมจิตในการทานเต็มใจอยากเฮ็ดอยากเฮ็ดนี่ น้ำขวดเดียวก็ได้อาการฮอดปิติเกิดขึ้นพุ่น บ่ได้ว่าตั้งแต่ว่า <coughs> ทานเลยแค่เฮาอนุโมทนาเวลาเขาอัน ยายหอมตะเกาคือบ่ไอแล้วนี่ ไอโลดติถ้ามันมาจังซี่ล่ะ ผู้เดียวนั่นแหละ <laughs> บุญมันเกิดจากทานก็ให้มันมี ให้มันเกิดความไม่เร่าร้อนไม่กังวล ส่วนมากคนมาทานแล้วสิ เป็นหยังจั่งเร่าร้อนจั่งกังวล เพราะว่าอยากได้ผลทาน ผลทานคืออยากรวย อยากชนะ อยากให้ลูกเต้าได้เป็นเจ้าเป็นนาย อยากเฮ็ดอิหยังก็ได้ดีกว่าหมู่ มันเลยกังวล มันเลยบ่ฮู้จักความสงบแท้ มันเลยบ่จักคำว่าบุญอีหลี สาธุเด้อ โลด กูไล่ไปบัดนี้ ไล่ไป เรื่องใด ขอให้ลูกผู้ข้าสอบได้อันนั้น ได้ทำงานอันนี้ ได้เป็นนั่น ได้เป็นนี่ มันไปจั่งซั้นเลย นั่นเลยว่า มันกังวลในความคิด บัดนี้ อาการปีติมันสิเกิดมาทางกายได้จั่งใด คือความสงบโดยจิตโดยกายซะก่อน มันจั่งสิเป็น สิรับได้ รับได้อัน <coughs> ถ้าเฮาน้อมจิตน้อมใจ น้ำขวดหนึ่งที่เฮาได้ทาน มันก็เกิดความปลื้มได้ สงบได้ เย็นได้ สังเกตตัวเองตะกี้ เห็นพระเพิ่นเดินทางมาธุดงค์ น้ำขันเดียวเท่านั้นที่เอาไปถวายเพิ่นนั่น น้ำขันเดียวคักๆ นี่แหละ ตักเอาน้ำอยู่ในแอ่งของกินเองนี่แหละ ไปคุกเข่าลงก็ย่อให้เพิ่นเลย เพิ่นก็นั่งลงแล้วเพิ่นก็สันให้เบิ่งเลย แล้วเพิ่นก็ลูบหน้าเพิ่น โอ้ย ปลื้มปีติคือหยังนี่ บ่ธรรมดาเด้ ปลื้มปีติคัก นี่แหละจั่งว่ามันบ่ได้ยากดอกค่ะ ใจเฮาอยากเฮ็ดแล้ว อยากเฮ็ด อยากเฮ็ด น้ำขันเดียว เพิ่นก็ว่าพอดีเลย โยมเอ้ย กำลังกระหายน้ำนั่น เฮาหังดีใจคักที่มันตรงกับเพิ่นก็อยากพอดี เฮาก็อยากให้ เพิ่นก็อยากกินคือกัน ลักษณะนั้น เพิ่นก็เอาลูบหน้าเพิ่นแหน่จักหน่อยแล้วเพิ่นก็ไป บ่ได้ให้พรเด้ พระธุดงค์นั่น พระอีหลีนั่น เท่านั้นเด้ พอดีเลยกำลังหิว เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นกินแล้วเพิ่นก็ลูบหน้าลูบหัวเพิ่นละ เพิ่นก็ยื่นขันคืนไป เท่านั้น ส่วนเฮานี่ปลื้มอยู่ทางในพี้ นั่นแหละ อย่าเข้าใจว่าบุญนั่นต้องใช้เงินหลายๆ ต้องซื้อเอา <coughs> บ่แม่นว่าการใช้เงินซื้อเอา ความสงบเอาเงินซื้อบ่ได้ สงบเย็นน่ะเงินซื้อ ต้องเฮ็ดออกจากใจ คือสละออก แล้วก็อย่าไปกังวลกับผลของมัน ว่า ขอผลบุญนี้นี่ ให้เฮ็ดเจ้าของรวย ให้หายป่วย ให้ลูกเต้าเหล่าหลานทั้งหลาย แม้กระทั่งเจ้าของเองได้งานดีๆ ได้เป็นเศรษฐี ถูกหวยรวยเบอร์ว่าไปทั่วทีปนั่นแหละ มันสิไปจั่งซั้น ส่วนมากก็มันสิบ่ฮู้จักคำว่าบุญแท้ๆ เฮ็ดไปเฮ็ดมาบ่ได้เป็นดังใจเจ้าของ สูนนั่นตัวบัดนี้เนาะ ก็จ่มด่าพระด่าหยังไปละบัดนี้ <laughs> เพิ่นบ่ได้เอาให้เด้อ จึงบอกว่าให้ทำความเข้าใจคำว่า บุญเนี่ยคือความสงบนี่ เกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับนะ อธิบายย้อนหลัง พวกมาดูๆ ก็บ่ค่อยใส่ใจปานใดดอก เพราะว่าฟังแล้วก็ถิ่มไว้นี่ ข้อยก็เอาไว้คือเก่า ก็เอาอันเก่าแล้วมาเว้า <laughs> บุญอันเกิดจากทาน ทานหยังก็ตาม ทานข้าวปั้นหนึ่งก็ตาม โอ้ย แต่กี้ก็จั่งซั้นอีหลีเนี่ยแหล้ว ใส่แต่ข้าวเปล่าเด้ บ่จักจักเพิ่นสิกินกับหยังเนาะ ใส่แต่ข้าวเปล่าอีหลีเด้ ไผก็เลย ข้าว <laughs> แม่นบ่ เอาข้าวเปล่าใส่ ใส่ ใส่ไปเด้เนาะ ยิ่งพระธุดงค์นี่ เพิ่นหัง แต่กี้หังบ่มีผู้ใดตามส่งเด้ ก็กินจั่งซั้นแหล้ว <laughs> ทางเทื่อมันกลืนบ่ได้ เพิ่นก็เอาน้ำ เอาคนใส่น้ำจักหน่อยก็ฟายกิน ก็เลยโตนหยังนี่ โอ้โห บ่จักหยังเนาะ เฮาซะกินเนี่ย เป็นจั่งซั้น ส่วนมากใส่ข้าวเปล่า นั่นแหละ แต่ละคน แต่ละคน ถ้าเข้าใจคำว่าบุญ แปลว่า คำว่าแปลว่าซะก่อน ทำความเข้าใจก่อน บุญแปลว่าความสงบเย็น แล้วก็มีอาการปีติพร้อม บัดนี้ ขอให้เมื่อเข้าใจแล้ว ก็ทำวิธีการตัดอาลัยในการถวายทานต่างๆ ครับพระ คืออย่าไปปรารถนาผลของมันนั่นเอง อิหยังก็แล้วแต่นี่ ขอให้ทานแล้ว บัดสงบเย็นแล้วนี่ ขอให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นด้วย คำว่าประโยชน์คือว่าอุทิศ อุทิศไปหาบิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร เทวดา สรรพสัตว์ต่างๆ บ่มีประมาณ นี่เลยเฮ็ดให้เป็นประโยชน์บัด ขอบุญนี้จงถึงแด่ ไล่ไปที่ไผก็ตาม ไล่ไป เอ่ยไป บิดามารดา ครูอาจารย์ ญาติของข้าพเจ้าทั้งหมด เจ้ากรรมนายเวร เทวดาที่รักษาข้าพเจ้า ภูมิเทวดา รุกขเทวดา สรรพสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณก็ว่าไป นั่นแหละ คือให้มันเป็นประโยชน์แบบนั้น การที่อุทิศบุญในขณะที่ตัวเองสงบ แล้วมีความปลื้มอยู่ ถึงเบิด <coughs> แต่ว่าการสิได้รับหรือบ่ได้รับนั่นนะ ขึ้นอยู่กับบุพกรรม อกุศลกรรมของผู้นั้นมีความมาก มีความน้อยขนาดใด แต่ว่าผู้บ่ทันได้รับ มันก็ลอยค้างถ่าผู้นั้นคือเก่า คือลอยค้างถ่า เขาก็ฝากไว้ซะก่อน ก็ไปเยี่ยมคนคุกนั่นแหละ ตอนเวลานี้บ่ให้เยี่ยมจังซี่ เขาก็เอาไปฝากไว้อยู่ในช่องมันซะก่อนนะ ลักษณะนั้น เดี๋ยวทำความเข้าใจพื้นฐานให้มันได้ซะก่อน ถ้าเฮาเข้าใจพื้นฐานแล้ว ในระหว่างการปฏิบัติมันก็เลยบ่ยาก ให้เข้าใจพื้นฐานให้ดี มาปั๊บมันอยากเอาแต่ผลสูง เอาแต่ยอดมันเด้ มันสิไปฟังเข้าใจบ่ จิตคิดจิตเกิด จิตไม่คิดจิตไม่เกิด ดับความคิดนั่น เอา ยอดมันละอันนั้นเนาะ ดับความคิดได้ก็เป็นนิพพานแน่ มันหยังบุเนาะ <laughs> ดับแบบใดวิธีเนี่ย เดี๋ยวจั่งว่าเริ่มไปทีละขั้นละขั้นเอา <coughs> ท่านก็ว่าการเข้าไปสงบระงับดับสังขารนั่นแหละเป็นสุขอย่างยิ่งจังซี่ ก็เว้าเข้าใจง่ายอยู่แต่มันสิสงบจังใดระงับจังใดสังขารแปลว่าหยังอีกเวลายังจะมา ทำความเข้าใจกันอย่างใหญ่อยู่ <coughs> จึงบอกว่า ต้องเข้าใจพื้นฐานต้องมีพื้นฐานแน่นหนาซะก่อน ถ้าเข้าใจพื้นฐานแล้วมันก็ทำจิตทำความคิดเห็นให้ตรงเมื่อทำความคิดเห็นให้ตรงแล้วมันก็พิจารณา เห็นตามเป็นจริงตามประสบการณ์จริงของเจ้าของได้ง่าย นะมันเน้นลงมาหาเจ้าของนี่เองเด้การปฏิบัติธรรมทั้งเบิด <coughs> ทานทั้งหลาย อานิสงส์ก็บ่สิสู่ศีลดอก แต่ว่า ศีลและทานอานิสงส์ก็บ่สู่ภาวนา ฉะนั้นคำว่าภาวนารวมยอดเลย มีเบิดอยู่ในนี้ ในขณะที่เฮามานั่งภาวนาอยู่นี่ทานเฮาก็ได้เกิดขึ้นแล้วทานการเบียดเบียนทานการฆ่าสัตว์ทานการลักทรัพย์ทานการประพฤติผิดในกามทาน การโกหก ทานการบ่กินเหล้านี่ครบเบิดแล้วจำนี้ก็ เลยว่าภาวนานี่มันรวมยอดเลย <coughs> ศีลมันก็มีอยู่ในนี่คือกันทั้งทานทั้งศีลรวมกันเบิด บารมี10ก็เต็มอยู่ในนี่คือกัน แม้นสิมื้อละหน่อยมื้อละหน่อยก็ดีกว่า ที่บ่เฮ็ดอีหยังซะเลย ทุกคนตอนนี้มีศีลเสมอกันคือศีลห้าคือกันเบิดนะไปจังซั่น ว่าล่ะคือเฮาบ่ได้ไปฆ่าไผได้เดี๋ยวนี้ คือศีลห้าคือบ่ฆ่าสัตว์แน่ก็ฮู้อยู่ แล้วคนแปลก็บ่ได้ฮอดบ่ฮู้จักซ้ำว่ามีหยังแน่เด้ เอาผู้เฒ่ากว่าหมู่ <laughs> อย่าบ่ใส่รับเคราะห์เจ้า แม่นหยังแน่เอา
บ่ฆ่าสัตว์ บ่ลักทรัพย์ บ่ประพฤติตามกาม บ่
<laughs> ก็เว้าไปอยู่เนืองๆเว้าไปอยู่เรื่อยๆนั่นแหละเว้าไปเรื่อยๆก็สร้าง บ่จื่อบ่จำเอาก็มีเนาะ บ่จักก็มี นั่นแหละบ่ให้ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนั่น แต่ก็ทำลายเบียดเบียนพร้อมบ่ให้ผู้อย่าทำลายเบียดเบียนทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินเก็บนี่ข้อหนึ่งคือ ห้ามโกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินอีกเนี่ยมันก็ร่วมมาไปมึงนี่อีก <coughs> นั่นแหละ แต่ละคนแต่ละคนจื่อเอาวิธีมัน ทีนี้แต่ละมื้อแต่ละมื้อนี่ เฮา บ่อาจสามารถที่สิรักษาศีลได้เต็มมื้อได้ใน24ชั่วโมงได้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนงดเว้นคือว่าตั้งจิตเจตนาในการรักษาเอา เฉพาะ เวลานอน เวลานอนนี่คือเฮาละจากการงานแล้วล่ะละ กะว่าบ่ได้เฮ็ดหยังอีกละไม่กูสินอนอย่างเดียวแล้ว เวลานอนขอให้ทุกคนตั้งจิตเจตนางดเว้นอย่างต่างๆคือสมาทานศีลด้วยตัวเองนั่นเอง กะไหว้พระก่อนอรหังสัมมาแล้วก็พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคัจฉามิแล้ว แล้วก็สาธุนี่ข้าพเจ้าขอตั้งจิตเจตนาในการรักษาศีลห้าด้วยจิตเจตนาว่าข้าพเจ้าจะไม่ ทำร้ายทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตคือห้ามฆ่าสัตว์นั่นเองข้อ2ข้าพเจ้าจะไม่ลักทรัพย์ของท่านผู้ใด3ข้าพเจ้าจะไม่ประพฤติผิดในกาม4ข้าพเจ้าจะไม่ โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สิน5ข้าพเจ้าจะไม่ดื่มสุราและเมรัยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปจนกว่าจะถึง6 โมงเช้านะเมื่อถึง6 โมงแล้วข้าพเจ้าจึงขอเลิกลา อันที่เฮ็ดบ่ได้ ส่วนมากคนสิกังวลเรื่องฆ่าสัตว์เพราะว่าต้องกิน เนาะต้องป่นปลาต้องป่นกุ้ง ต้องออมหอยหลายสารพัดสารพันไปในหันแหละ นี่แหละจักว่า ด้วยตัวจิตเจตนานี่แหละเป็นตัวกรรมใหญ่อยู่แล้ว ตัวจิตเจตนาตัวนี้แหละสิพาให้เฮา สมมุติว่าเฮาระวังเฮา เบิ่งเด้อทำความเคารพนอบน้อมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งสรณะในขณะนั้นแล้ว แล้วก็สมาทานศีลแล้วนี่ ด้วยจิตเจตนาแล้วสมมุติว่าตายในระหว่างท่ามกลางนี่มันไปสวรรค์หรือมนุษย์นี่สองอย่างโลดสวรรค์กับมนุษย์เท่านั้นนี่มันจะไปจังซั่น มันจะไปลักษณะนั่นแหละ นี่คือบอกว่าอารมณ์จิตสุดท้ายด้วยจิตเจตนาในขันในที่เฮาตั้งจิตเจตนาไว้ตัวเจตนาคือตัวกรรมตัวนี้สิเป็นตัวพาไปเองนั่นล่ะ เอาไว้ก่อนเอาไว้ข้างหลัง ตัวเจตนาสิเป็นตัวพาไป ก็เจ้าของละพาไปมันผู้อื่นดอก เจตนาของเจ้าของนี่สิเป็นไปเองดอกอัน ทำความเข้าใจพื้นฐานให้ดีสักก่อนไปก็ดี ฟังภาวนาเลยที่เดียวมันยากว่ะ ท่านก็ฮู้จักแล้วเนาะบุญ เกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ บัดสิอธิบายคำว่าเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับคำว่าผู้รับนี่แม้นผู้รับถึงสิเป็นพระอรหันต์ก็ซ่าง พวกเจ้าบ่สามารถที่เอาเพิ่นจะเอาความสงบให้พวกเจ้าบ่ได้พวกเจ้าต้องทำความสงบเกิดขึ้นเอง แม่นบ่เอา นั่นแหละแต่ละคนเข้าใจ มันต้องเกิดจากเฮาเองเฮานี่เต็มใจดีใจที่ได้ให้เนี่ยนี่เย็นสงบแล้วบ่ได้กังวลเร่าร้อนไม่ได้หวังผลว่าจะทำให้ร่ำรวยไม่ได้หวังผลว่าจะไม่ป่วยเนี่ยก็แล้วแต่นี่ดีใจว่ากูได้ให้เป็นพ่อนี่ พอแต่เพิ่นหลับพึบนี่ขนหัวลุกขนพองสยองเกล้าขึ้นโลดนั่นแหละเอิ้นว่าบุญเกิดจากผู้ให้ไม่ใช่ผู้รับ เพิ่นบ่เอาความสงบให้ไผได้เด้ เพิ่นก็บ่ได้เอาปัญญาให้ไผได้อีกแล้วเพิ่นก็บ่แก้กรรมให้ไผได้อีก ให้ทุกคนเข้าใจ เพิ่นได้แต่แนะถ้าว่าแก้กรรมคือเพิ่นได้แต่แนะแนะให้เจ้าอันเจ้าเคยเห็นมาจังซั่นจังซั่นให้เจ้าพลิกไปแนวนี้แนวนี้เด้อเท่านั้นเด้ เพิ่นบ่สามารถบรรลุธรรมให้ผู้ใดได้เด้ ฉะนั้นพวกเฮาต้องเฮ็ดเองเบิดทุกอย่างเลยเข้าหลักของคำสอนแรกเลยอ่ะอัตตหิอัตโนนาโถซึ่งเพิ่นลบสิ่งเก่าๆที่คนเคยเชื่อถือว่าพวกพรหมสร้างโลกพรหมเป็นผู้ดลบันดาลนั่นนี่ให้ ตั้งแต่กี้มันเป็นจั่งซั่นคนเฮา หวังพึ่งพาแต่ผู้อื่นแต่ว่าพระพุทธเจ้ามาลบเพราะว่าเพิ่นรู้ความจริงแล้วทุกสิ่งทุกอย่างนี่เกิดขึ้นจากเจ้าของทำเอาเองเบิด บ่ได้เกิดขึ้นจากผู้ใดผู้หนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่มีจริงหมายถึงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ่ได้ เสกอันนั้นเสกนี่ให้ผู้ใดได้เลยถ้ามันเสกได้พระพุทธเจ้าเพิ่นก็บ่บำเพ็ญยากล่ะก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสกให้เป็นพระพุทธเจ้าแน่นา เสกให้เป็นพระอรหันต์แน่นาผู้ใดก็เลยอยากไปขอก็เลยฉะนั้นมันบ่มี ศักดิ์สิทธิ์แปลว่าสำเร็จผู้ใดเฮ็ดอีหยังสะสมอีหยังการกระทำสำเร็จแล้วเอิ้นว่าผู้นั้นเป็นบุคคลผู้ศักดิ์สิทธิ์ แต่เฮาเข้าใจว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลนั้นนี่ให้ บ่แม่น แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายหรือว่าเทพเทวดาทั้งหลายที่เขาสิปกปักรักษาพวกเฮาได้ก็เพราะว่าเฮาอาศัยบุญ ที่ตัวเองทำเองแล้วอุทิศไป นั่น จึงบอกว่าบุญคือความสงบเย็นและเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เพราะว่าเฮาอุทิศส่วนบุญให้กับสัตว์อื่นภูตผีปีศาจเจ้ากรรมนายเวรเทวดาอินทร์พรหมทั้งหลายเพราะว่าเฮาอุทิศไปเด้เขาจึงกลับย้อนขึ้นมารักษาเฮา บ่แม่นว่าอยู่ซื่อๆสิไปเอิ้นมารักษาเด้ บ่ซั่นพวกขี้เหล้าเมายาที่ขับรถลงเหวลงส้นกันติ เขาบ่รักษาเด้เขาสิถีบใส่ซ้ำ <laughs> บ่ถีบแบบว่ามันเปื้อนสกปรกตีนเขา มันเป็นเอาเองของมัน จังว่าเปรียบเทียบเอาเด้อ <coughs> ทำความเข้าใจให้มันละเอียดให้มันลึกซึ้งให้มันถึงเจ้าของคักๆตั้งแต่ไปทานมานี่นึกถึงความเป็นจริงของเจ้าของที่เคยไปใส่บาตรมั่งไปจังหันมั่งนี่ แต่ละคนแต่ละคนเป็นความจริงรู้เป็นความจริงก็คือว่านี่เขาเจ้าตั้งบาตรเรียงไว้เป็นวันพระตั้งบาตรเรียงไว้ใส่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 แล้วกับเขาไปร่วมกัน ตั้งไว้หันปุ๊บแล้วก็ไปหาจับกลุ่มคุยกัน เว้าพื้นกันเนาะ แม่นว่าไทบ้านจอก ไทบ้านเบิดสุบ้านเหรอวะ <laughs> โดยเฉพาะยังบ่ใส่หัวหน้าหมู่ <laughs> หัวหน้าหมู่หัวหน้าเว้าพื้นสักยุงผู้นั้นผู้นี้ถ้าผู้ใดบ่ถูกใจกูก็แบ่งเป็นสองพวกดึงหมู่มาเข้าข้าง ให้เห็นตามเจ้าของเด้มึงเบิ่งดูหั่นเบิ่งดูว่าถ้ามึงบ่เสียกูเว้าไปเลยเด้ <laughs> เป็นจังซั่น <coughs> นั่นแหละจังบอกว่าให้มันคิดถึงความเป็นจริงของเจ้าของคักๆเด้อใครก็ดี แล้วเฮ็ดให้มันเข้าถึง ประสบการณ์ของเจ้าของเองที่ผ่านมานี่เพิ่นเว้ามานี่ถือเบิด มันแม่นเลยพระก็บ่ได้เอาให้เอาไปทานให้แล้วเพิ่นก็บ่ได้เอาความสงบเย็นยัดใส่ให้เฮาได้มันบ่ได้มันบ่แม่นน้ำมันบ่แม่นอาหาร แต่เฮาต้องเฮ็ดเองนี่ว่านี่ทำความเข้าใจแบบนี้ให้มันถึงได้ <coughs> อย่าพากันเชื่ออิหยังโดยงมงายทุกอย่างเกิดจากของเกิดจากตนเบิดอัตหิอัตโนนาโถเบิด ถ้าตนบ่เฮ็ดไว้มันสิได้อีหยังนะ พอเข้าใจว่าล่ะบาดนี้ เข้าใจอยู่เว้ย โอ้ ยายนั่นก็เข้าใจอยู่ <laughs> พยายามให้เข้าใจคำว่าบุญอันเกิดจากการให้ทาน เมื่อการให้ทานแล้ว เมื่อเกิดความสงบเย็นกับตนแล้วนี่ ขอให้เป็นประโยชน์กับผู้อื่นนั้นด้วย คือการอุทิศส่วนบุญนั่นเอง และคำว่าบุญบ่แม่นว่าสิถวายทานแต่พระเด้อ สิบอกให้ บุญนี่ให้สัตว์เดรัจฉานก็ได้ คือทานนี่นะ เฮาเอาข้าวให้ เอาอาหารไปให้ปลา ปล่อยปลา ปล่อยนก หยังก็ซ่าง เมื่อเฮาได้ทำสิ่งเหล่านั้นแล้ว ให้ระลึกเบิ่งความรู้สึกเจ้าของ ความคิดเจ้าของ ว่าเฮาสบายจิตสบายใจหรือยัง เฮาสงบเย็นดีหรือยัง นี่ เห็นบ่ มันจะให้พระอรหันต์ก็ซ่าง มันสิไปให้หมาก็ตามบัดนี้ ความสงบเกิดขึ้นเสมอกัน เพราะว่าเจ้าของเป็นผู้เฮ็ด แล้วก็เจ้าของก็เป็นผู้ให้ แล้วก็เจ้าของจะต้องเป็นผู้สงบเอง หมาก็บ่ได้เอาให้ พระก็บ่ได้เอาให้ เจ้าของตั้งเอง เจ้าของต่างหากเลยสิเป็นผู้เป็นเอง คิดเบิ่งดีๆเด้อ จริงหรือบ่จริง พวกเจ้าว่า พวกเจ้าไปทานมาหม่องหั้นหม่องนี้ พระก็บ่ได้เอาความสงบให้พวกเจ้าเด้ บ่ได้เอาคำว่าบุญพวกเจ้า พวกเจ้าต้องเฮ็ดเอง แต่ว่านั่นเป็นเนื้อเขตของบุญซื่อๆ ว่าอานิสงส์มันต่างกันในระหว่างการให้สัตว์เดรัจฉาน ก็มีอานิสงส์แบบหนึ่ง ให้คนทุศีล คนบ่มีศีล ยาจกบริโภค ขอทาน คนขี้เหล้าเมายาก็ตามนะ ก็มีอานิสงส์ส่ำหนึ่ง ให้ผู้มีฌานก็มีอานิสงส์ส่ำหนึ่ง ให้พระโสดาสกิทาคาจนถึงอรหันต์ จนถึงพระพุทธเจ้าก็มีอานิสงส์อีกแบบหนึ่ง อันนี้คืออานิสงส์ต่าง แต่ว่าคำว่าความสงบนี่เกิดจากเฮาเอง คำว่าอานิสงส์ต่างมันต่างกันอยู่ <coughs> ถ้าเฮาทานให้พระ สมมุติว่าถ้าเปรียบเทียบทานให้สัตว์เดรัจฉานมีอานิสงส์ 100 บ่ได้อึดอยากอะ ถ้าเกิดในอานิสงส์ 100 ชาติ เอา ทานให้คนทุศีล คนธรรมดาทั่วๆ ไปจังซี้ มีอานิสงส์ 1,000 ใน 1,000 ชาติบ่อึดกิน เนี่ย ทานให้ผู้มีฌานก็นับไป 10,000 ชาติ ทานให้พระอริยะประมาณไม่ได้ บัดนี้มันสิเป็นจังซี่ บัดนี้เป็นเขตของการเหตุเกิดแห่งปัญญา ถ้าให้พระอริยะเจ้าขึ้นไป นี่ เพิ่นเป็นผู้มีปัญญาแล้ว เพิ่นย่อมแนะนำทาง แนะนำทางของอริยสัจสี่ เพิ่นสิบอกธรรมให้ แล้วเฮาก็ปฏิบัติเอาเองคือเก่า เพิ่นบ่ได้บรรลุให้ไผเด้ เพิ่นก็บรรลุเอาเองของเพิ่น นั่นน่ะ แม่นหรือบ่แม่นล่ะบาดนี้ ข้อยก็เห็นมาหลายองค์เด้ พระอรหันต์ บ่มีองค์ใดบรรลุให้ข้อยจักองค์ <laughs> มีแต่หาเฮ็ดเอาเอง ก็บ่บรรลุคือเก่านั่นแหละ <laughs> ยังคือเก่าอยู่ล่ะ นั่นแหละ เห็นมาหลายองค์แล้วนี่ คือจั่งหลวงตา หลวงตาบัวจั่งซี้ หลายๆ องค์ ตั้งแต่กี้อยู่นำเพิ่นก็เห็นเบิดนั่นแหล้ว เวลาเพิ่นมาคารวะกันทีละ 3,000 กว่าองค์ 3,600 องค์มั่ง อยู่ประมาณนั้นล่ะ 3,000 กว่าองค์ตลอดตลอด เอ้า หลวงปู่องค์นั้น หลวงปู่องค์นี้ ได้กราบได้ไหว้ ก็พอได้เอาไปเว้าอ้างคนนี่ คือกำลังอ้างพวกเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้แหละ บ่ได้สงบ บ่ได้เย็น <laughs> บ่ได้อิหยังดอก พอได้เว้าอ้างว่าองค์นั้นก็เห็น องค์นี้ก็เห็น องค์นั้นก็ได้ล้างตีนล้างมืออยู่ นะ จั่งซั้นแหละ พอได้เว้าอ้าง คือเอามาอ้างพวกเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้ หลวงปู่บุญเพ็งบ่ หลวงปู่เปลี่ยนบ่ นี่อ้างแล้วเห็นบ่ เป็นจั่งซี้ <laughs> อยู่กับหลวงตา หลวงปู่องค์นั้น หลวงปู่องค์นี้ หลวงปู่แบน หลวงปู่อาวาน ไล่ไปเห็นเบิดนั่นแหละ ก็บ่เห็นว่าเจ้าของสิบรรลุหยัง นั่น พอได้เว้าอ้าง เป็นจั่งซั้น จึงบอกว่าทาน แล้วก็บุญ หรือคือความสงบเย็น เกิดจากผู้ให้ หมายถึงตัวเฮาเอง ไม่ใช่ผู้รับ เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้ เฮาดีใจแต่ว่าเฮาได้ทานแล้ว พอเกิดความสงบเย็นแล้ว อุทิศบุญไป ขอให้เป็นประโยชน์ นี่ ให้มันเป็นประโยชน์ไปแบบนั้น ที่ว่าเน้นเรื่องจั่งซี้ เน้นเพราะว่ายังอยากให้ทุกคนเข้าใจเจ้าของ เข้าใจเจ้าของ แล้วก็สังเกตเป็นผู้มีสตินั่นเอง สังเกตความรู้สึกของเจ้าของเอง สังเกตความรู้สึกของเจ้าของ ว่าที่เนี่ยหลังจากได้ยินได้ฟังไปแล้ว แล้วก็ไปกำหนดรู้เอาเอง เพิ่นเว้าแบบนี้ เพิ่นเว้าแบบนี้ เอาประสบการณ์ของเจ้าของ มันแม่นเนี่ย กูไปผ่านบางหั้นนี่ วัดบ้านบ้านกูก็ไปอยู่มาตลอด ก็มีแต่เว้าเพิ่นกัน คือเพิ่นว่าอีหลีเนาะนี่ จริงหรือบ่จริงก็เอาไป โอ้ มันแม่น ต่อไปนี้กูสิเฮ็ดจั่งซี้จั่งซี้ นี่คือเอาไปปรับปรุงเจ้าของเด้ โอ้ มันเกิดจากผู้ให้อีหลี บ่แม่นผู้รับนั่น เฮาก็ทานพระอยู่ แต่ว่าก็กังวลและวุ่นวายคือกัน แซวๆ อยู่คือเก่า เคยเอาข้าวให้ไก่ ให้นก ให้หมู ให้หมา ปลากุ้งอยู่จั่งซี้ ก็คือเก่า เสมอกันบ่ เสมอกันในความวุ่นวายคือกันนั่นแหละ เพราะว่าบ่ได้สังเกตเจ้าของ แล้วก็บ่ได้ยินได้ฟังแนวจั่งซี้พร้อม บ่มีผู้อธิบายให้ฟังพร้อม บอกให้มันถึงจิตถึงใจ บัดนี้จั่งว่าให้พากันสังเกตนะ <coughs> ไว้ก่อนเด้อ หยุดไว้ก่อน เอ้ย พวกนั้น มา สิฟ้าวเมือบ่ มันสิยาวโพดเด้ มื้อนี้เป็นวันพระตามธรรมดาแล้ว เว้าเรื่องลึกลับจักหน่อย ทางคนที่